สวัสดีครับท่านผู้ชม You Game โ o บอกในแบบ Diving Empire นะครับผมก็วันนี้ครับมีอัปเดตมาใหม่นะฮะซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเฝ้ารออัปเดตนี้กันอยู่นะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับผมเหลือจะเชื่อรถจากแบรนด์ McLaren ถูกลิขสิทธิ์แล้วครับผมไม่รู้ว่าหมดค่าลิขสิทธิ์นีไปเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวคือโหดมากๆครับผมและประเด็นไม่ได้อัปมาแค่สามสี่คันนะครับผมอัปมาทั้งหมดสิบเจ็ดคันนะเต็มจอเลยครับอกว อลังการมากนะฮะสุดยอดคือส่วนตัวผมก็ไม่ใช่แฟนขับแบรนด์นี้นะครับผมแต่ก็มีอยู่หนึ่งคันที่ผมชื่นชอบอยู่นะนั่นก็คือเห็นคันสีเหลืองตรงกลางไหมแม็คลาเรน P1 ครับผมคันละล้านหกนะโอ้โหก็เป็นอะไรที่เทม่มากๆเลยนะสําหรับคันนี้นะครับผมแต่บอกกันนะผมไม่ได้มารีวิวคันนี้นะครับผมคันที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือเอะไอคัน20ล้านหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมแต่เป็นคันที่อยู่ข้างๆนะนั่นก็คือแม็คลาเรนโซโซโลุตหรือโซลัต g t o. ทั้งแม่งไม่รู้นะครับผมเอาล่ะไอคันที่ราคา15ล้าน5แสนครับผมคือคิดที่แล้วผมเพิ่งรีวิว R18 Alta ไปนะครับผมราคาเท่านี้เลยนะ15ล้าน5แสนแต่ตอนนี้ครับมีคันใหม่ที่เท่กว่าและน่าจะดีกว่านะครับผมเอิม่มอันนี้ไม่แน่ใจนะก็เห็นฝรั่งเขาบอกมาอีกทีนะว่าไอโซลัส GT นี่ดีกว่าไอตัวอ๋อดี R18 Alta นะครับผมต้องไปลองดูอีกทีนะฮะโอเคเดีย๋ยวเราไปดูสแตนรถกันนะครับผมว่ามันจะดูดีมากน้อยสักแค่ไหนนะครับมันจะดีกว่า Audi R18 Alta จริงหรือออเเปปล่านะคครัับบผมโ1 2 3ู๊้ โอ้ยเก่เคท็อปสปีดอยู่ที่370กิโลเมตรต่อชั่วโมงค,ครับผมท็อปสปีด huh. นี่ก็ดีกว่าแล้วนะก็เป็นความเร็วที่ใช้ได้ดีเลยนะครับผมไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปนะครับผมการออกตัวอยู่ที่66เปอร์เซ็นต์เหมือนจะน้อยกว่าหรือเปล่านะส่วนแฮนดิ้งนี่87เปอร์เซ็นต์นะครับผม oh, ให้มาเยอะเหมือนกันเลยนะเบรก54เปอร์เซ็นต์นะครับผมนาเพื่อเห็นชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเลยแล้วกันออ d ด R18 อ l t ตกับแมกกาเร So โซลัดจแต่ไหนจะดีกว่านะครับผม uh huh. ท็อปสปีด3ามจั้าน้อยกว่านะครับผมออกตัวเร็วกว่านะแฮนดิ้งเท่ากันเบรกน้อยกว่าเจ้าตัวแมกลาเรนคันนันนะครับคือแบบดูจากสายตานะแมกลาเรนส์โซลัดน่าจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าท็อปสปีดดีกว่านะ <c oughs> แต่ถึงอย่างนั้นะเถอสุดท้ายเราก็ต้องไปลองขับจริงๆดูนะครับผมจะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันจริงหรือเปล่านะม,มาเดี๋ยวเปลี่ยนสีรถ้วซื้อเลยนะครับผมคลิปนี้ขออนุญาตเปลี่ยนสีรถละกันนะรู้สึกว่า สีขาวไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะครับผมอยากอยากให้สีส้มทั้งคันอยู่แล้วคือแบบถ้าคนอื่นเห็นนี่ก็รู้เลยนะครับผมว่าไอ้เจ้าของรถคันนี้ชอบสีส้มจัดนะไม่มีตรทไหนเป็นสีส้มเลยนะครับผมยกเบนเอรอล้อนะอะไรเงี้ยแม็กล้อนะโอ้หบ้าบอจริงนะมาซื้อเลยเรียบร้อยครับโอ้โหสิบห้าล้านไม่เป็นไรครับผมเพื่อนคนดูฮะมาซื้อแล้วก็ตามด้วยแต่งเลยละกันนะครับผมเพื่อนรถของเราจะได้สุดๆนะฮะอืมเอนจิ้นมาจัดโอ้โห ค่าแต่งอืมไม่ต้องดูไม่ต้องสนนะฮะแต่งเข้าไปแต่งเข้าไปครับผมอุ้ยอุ๊ยอุ๊ยอุยอุยอ่ะต่อไปในโตคร,รับผมรัวๆอืมเรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็ขับเคลื่อนล้อนะครับโอ้โหสี่ล้อจัดไปหกแสนเรียบร้อยครบขอเช็คอีกทีเผื่อแม่งติดบั๊กนะฮะโอเคตันนะตันยางตันโอเคในโตโอเคครบนะครับ มาหลังจากที่เราแต่งเสร็จแล้วเรามาดูแสแตกกันนะครับผมว่าหลังจากแต่งเสร็จแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะฮะท็อปสปีดนะครับผมจาก370ขึ้นมาเป็น4 4 4กิโลเมตรชัวโมงนะครับผมแรงฮะโอ้โหออกตัวมัต e f ฟัก100% โอ,โ,อโอ้โหเบรกหนึ่งร้อยอะไรวะเนี่ยติดบั๊กหรือเปล่าเอ๊ะถ้ามันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จริงนี่คือแบบเซอร์กิตนี่คือแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคันนี้ดีกว่าเจ้าตัว audi a s 8 ultra แน่นอนครับผมหูหนึ่ร้อยเป็นจริงไม่ได้หรือมันติดบั๊กก็ไม่รู้นะไปลองทีหนึ่งนะครับผมโอเคส่วนภายนอกขอเวลาสักครู่โอ้เหมือนจะเปลี่ยนสีแม็กไม่ได้นะครับผมหูน่าเสียดายมากเลยนะว่าที่เปลี่ยนให้เป็นสีดำนะโอ้โหจะดูแบบขึงขังกว่านี้นะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมประมาณนี้แล้วกันต่อไปเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนนนนนตตต์์กกกััครรรรบผมมมมาาาเเเิิ่่่จสทอลยะ้ ป๊บโอ้โหเบลิกูเยี่ยมสุดยอดเซนสตาร์ตเครื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกับเสียงเร่งเครื่องมาโอ้โห oh, ่านผู้ชมดูดหลอดตรงนี้นะโอ้โห oh. ไอ้หลอดลิงเครื่องนี่ขึ้นไวจัดนะครับผมน่าจะขับมันเอาเรื่องเลยนะครับคันนี้โอ้โหสุดยอดก็ได้อยู่นะสมกับ15้าล้านอยู่ครับผมแต่ถ้าเพิ่มท็อตสปีดไม่สักสี่กว่านี้ก็เพอร์เฟกกว่านี้เลยนะคันนี้โอเคเสียงเครื่องประมาณนี้นะครับผมไเดีเราไปลองทดสอบแข่งรถกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเหมาะกับสนามไหนบ้างนะฮะก็มีทดสอบ3สนามเหมือนเดิมนะครับผมเด็กเล็กไฮเวย์เล็กแล้วก็ แน่นอนว่าเซอร์กิตเล็กอยู่แล้วนะครับผมออกตัว100%ออควบคุม90%โอ้โหจะไม่ทดสอบได้ยังไงนะอือไปก่อนอื่นเริ่มจากแดกเล็ก่อนเลยครับผมไปไหนดูซิออกตัว100%ขนาดนี้จะแบบพุ่งพุ้ดปี๊สปีดปัดปัดสแกนไหนนะแล้วเรามาดูเวลากันนะครับผมว่าจะทำเวลาได้กี่วินะฮะโอ้โหผมคาดหวังนะ4.5นี่จะเพอร์เฟกต์เลยฮะ2 1ไปโอ้โหน่าจะเกินป่ะ เท่าไหร่โ oh อ้โหห้าวีนะครผมโอ้โหเ้ย oh ไม่จริงเนี่ยว่ะโอ้ยเ่ว่า oh ho, จะแบบพุ่งเลยอะไรเงี้ยร้อยเปอร์เ oh ซ็นต์นะโห ได้ผิดหวังมนาะผิดหวังนะแล้วก็โอเคครับผมเร็วอยู่นะ5วิโอ้5วิต้นต้น5.1ไม่แย่เลยนะถือว่าเร็วนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันนะสำหรับแดกเล็กนะครับผมไปสนามต่อไปไฮเวเลครับผมคือถ้าจะไม่ผิดนะครับผมไอออดีอาร์สปดเลตาทำเวลาได้30วินะครับผมแต่มาดูคันนี้กันนะความเร็วเพิ่มเป็น370นะแต่งเต็มว่า400กว่าดูซิว่าจะเหลือสักกี่เวนะครับผมมาพร้อม ไปแล้วโอ้โหอดเครื่องแป๊บเดียวเต็มหลอดเต็มครับผมความเร็วเกียร์รถมีเจ็ดเกียร์ส่วนความเร็วก็446บวกบู๊กไป้าไป490ครับผมโอ้โหได้อยู่แล้วเนี่ยเต็มหลอดแล้วก็ไปอัดเต็มกดยับยับไปถึงตรงนี้ผมกดค้างเลยแล้วกันนโตปั๊บเท่าไหร่โอ้ยเกือบ28่ิบแปดวินะฮะ2 7่ 9, 8, 1วินะครับผมโอ้โหเฉลี่ยก็ประมาณ28วินะครับผมบวกลบประมาณวิ2วินะแต่ที่รู้เร็วกว่าอ๋อที่ R สิบแปดเอาตาครับผมโอ้โหขายเลยตอนนี้ได้ไหม <laughs> ก็เป็นเวลาที่ไม่ได้เร็วนะแต่ก็ใช้ได้เลยนะครับย7วิวีนะหรือจะเรียกเป็น28วิีก็ได้ก็ไม่มนน 9, ว่าวกันนะครับผมมัน27.9เจ็จเกือบเกือบยี่แล้วโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับสนามไฮเวย์เล็กนะครับไปดูสนามสุดท้ายกันเลยครับผมกับเซอร์กิตเล็กนะครับกอหลังจากที่ทดสอบ2สนามไปนะครับผมรู้สึกว่าอย่าซื้อนะใครที่มี15้าล้านอยู่มาซื้อคันนี้ดีกว่านะใครที่ซื้อแบบ a u d i อ8เนะเอาตัวนี้ดีกว่าอม,มาทดสอบสนามสุดท้ายับผมสนามนี้ดีก็ตนนาม ร้อยเปอร์เซนต์ครับโค้งหน้าปึ๊บโอ้โหไม่ใช่แม่เลี้ยวดีนะแต่โอ้เหมือนมันจะมีความดิบๆนิดนึงนะเฮ้ยแต่ได้ครับผมให้ผ่าน <laughs> อโอ้อยใเย็นใจเย็นขับลืมเบรกเลยโอเคอุ้ยโอ้โหเลี้ยวอย่างผิวอะ่ะแต่มีติดดิบนิดนึงนะเนี่ยสังเกตได้เลยนะมันจะมีติดดิบติดล้อฟรีนิดหน่อยเวลาเลี้ยวนะ เฮ้ยแต่ผมว่าไอ้ยิ้มไม่รู้จะเรียกว่าสูงสิหรือว่าดีกว่าได้เลยเนี่ยผมว่าให้ดีกว่าเออให้ดีกว่าแบบ5 0าเซนเลยละกันแต่ข้อเสียคือมันมีติดนิดนิดเป็นนึงนะแต่คณะมันไม่ค่อยมีนะครับผมเป็นหนื่แทนนะไอ้สิบแปดอัลต้าแต่ก็นี่ก็แบบมันเลี้ยวมันเลี้ยวไปเลยอ่ะแต่แรกกับการมีติดนิดนิดนึงโอ้ามีฝี่มือเก่งนะโกงกว่าแน่นอน่ะใช้ได้เลยนะ่ยเฮี้ย ออกตะกูพูดไม่ออกเลยโกงมากจบอันนี้ผมคงได้ขายเอาอัลเตแปดเอาตาแล้วฮะถ้ยสาหรับผมคือคันนี้ดีกว่าเยอะเลยเนี่ยทำไปเล่นไปนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมเบรกแล้วคาแต่พูดคือผมจำไม่ได้นะว่าไอ้คันนั้นอ่ะผมทำเวลาขับตะกิ้เล็ได้เท่าไหร่คิดว่าถ้าขับแบบจริงจังนะแบบจริงจังเลยอ่ะทำเวลาได้ดีกว่าแน่นอนร้อนตัวสิ้นผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะแบบว่ารู้สึกเหมือนผมไหมนะดีจริงครับผมดีกว่าจริงตามที่ฝรั่งเขาพูดไปเลยอ่า อเออผมเอาเรื่องหือเบรกเบรกก็ดีนะเออมีพูดถึงเบรกเลยเบกก็ใช้ได้เลยครับผมคือแบบขับง่ายนะขับง่ายเลยโอเคสนใจปั๊บสองนาทีซาโอ้สองนาทีซาเบทวีโอ,โ,โอ้โหผมจำไม่ได้ไว่าไอเซเบตเอาตาผมทำเวทได้เท่าไหร่แต่ผมคิดว่าไอคันนี้ทำได้ดีกว่าครับผมนี่แบบขับแบบไม่ได้จริงจังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะขับแบบไปแล้วก็พูดกับ ก็ดูดไปนะอ่สติไม่ค่อยจะมีด้วย,แต,วยแต่ก็ทำได้ตองนี้30มิบวิอูู้แล้วลองคิดสภาพนี่น,นะครับแบบจริงจังแบบเต็มที่เลยอู้สองนาที28 29นี่นเป็นไปได้นะเนี่ยโอเคประมาณนี้ละกันนะสำหรับเซอร์กิตเล็กนะครับผมสุดท้ายนี้ใครที่มีงบ15ล้านแล้วแบบแตัดสินใจไม่ถูกว่าจะซื้อไอตัวแมกกาเรนหรือว่าไอตัวออร์ดี้ R18 อัลต้านะครับผมผมก็บอกตรงนี้เลยนะว่าแมกการเรนดีกว่าแบบ200เปอร์เซ็นต์่อยอย่างที่บอกถ้ามีความเร็วที่เยอะกว่านี้นิดนะน,นึึงงงงนนนะะโโกกกกสหรรัับแพพ็คี้เเเลยออู่่ชืวมฝ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือผมจะลดอะไรมารีวิวก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายยิ้มมากเลยนะฮะอื้อ